พร้อมที่จะเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังแล้วครับเพื่อนๆ ก็ จริงๆไม่อยากมาเล่าความโง่แล้วก็ความประมาทของตัวเองให้ฟังนะ ผมต้องพูดแบบนี้ แต่ว่า บทเรียนครั้งนี้มันเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นวิทยาทาน ให้กับ หลายๆคนที่คิดอยากจะ backpack ต่างประเทศนะครับผมไม่แค่ต่างประเทศหรอก เที่ยวแค่ประเทศไทยแค่เนี้ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับผม มาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะที่ส่งกำลังใจมาให้ผมอย่างล้นหลามเลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube นะครับผมก็หลังจากที่ได้เห็นผมโพสต์นี้ไปใช่ไหม ทุกคนก็น่าจะช็อกใช่ไหม ซึ่งผมโพสต์อันเนี้ย โพสต์เนี้ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สดๆร้อนๆ1ชั่วโมง เพราะว่าหลังจากนั้นผมกำลังร้องไห้อยู่ <laughs> ร้องไห้ เพราะว่ามันเสียใจอ่ะ มันเจ็บใจเพื่อนๆมันแบบ เข้าใจไหม มันใกล้จะจบทริป southamerica ของเราแล้วไง แต่ว่ามันก็มาเกิดเรื่องจนได้ คิดดูดิว่า ผมเที่ยว จะเข้าเดือนที่ 9 แล้วในอเมริกาใต้นะ บราซิลประเทศที่คนบอกว่าอันตรายที่สุดใช่ไหม ผ่านมาไปเที่ยวตั้ง2เดือนก็ผ่านมาได้แล้ว เอกวาดอร์ก็อันตรายเหมือนกัน เปรู ก็ safe ขึ้นมาหน่อย โบลิเวียก็ safe ขึ้นมา นิดหนึ่งนะครับผม แต่ก็คือ 3-4 ประเทศที่ผมผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าอันตรายกว่าชิลี เขาบอกว่าชิลีเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยขึ้นมากว่าประเทศ 3-4 ประเทศที่ผมไปมานะครับผม พอเรามี mindset แบบนี้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้เรา relax ผ่อนคลายมากขึ้นว่าเฮ้ยถ้ามาเนี่ยคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เพราะว่าระยะเวลาที่ผมเที่ยวที่อเมริกาใต้อะผมเจอแต่คนดีๆทั้งนั้นเลย ไม่เคยเจอ scammer เลยนะ เชื่อไหม ว่าเที่ยวที่เนี่ยไม่เคยเจอ scammer เลย เราก็เลยคิด ประมาทเอาง่ายๆ เราก็เลยประมาทนะครับผม วันนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็หลังจากที่เที่ยวประเทศโบลิเวียเสร็จใช่ไหม ผมก็ข้ามมาที่ประเทศชิลีนะฮะ ลืมบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ซานเตียโกนะครับ ประเทศชิลีนะ ก็หลังจากที่เที่ยวอูยูนิทะเลสาบเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเสร็จใช่ไหม ผมก็นั่งรถบัสข้ามมาประเทศชิลีบริเวณเมืองอัตตาคามานะครับ ผมก็อยู่ทางตอนเหนือเนาะ พอหลังจากที่เที่ยวอัตตาคามาเสร็จ ผมก็ตัดสินใจจะนั่งรถบัส 22 ชั่วโมง มาที่ซานดิเอโกเมืองหลวง ซึ่งอยู่ทางตอนกลางๆใต้ๆนะฮะ มันใช้เวลานานใช่ไหม 22 ชั่วโมง เขาก็เลยต้องมีการเปลี่ยนรถบัส ซึ่ง ผมออกจากอัตตาคามาตอนประมาณบ่ายสามครึ่ง แล้วก็นอนค้างคืนบนรถใช่ไหม ตื่นเช้ามาประมาณ 6 โมงครึ่ง เขามาถึงเมือง ผมจะต้องจำเมืองนี้ให้ขึ้นใจนะ นี่ฮะ เมืองที่ผมโดนขโมยของนะ คือเมืองลาเซเรนา จากอาตาคามาเขามาเปลี่ยนรถที่ลาเซเรนานะครับผม เราก็ไม่รู้ระบบเขาอะนะ ตอนแรกเราก็งงๆ แล้วมันตอนเช้าด้วยเพื่อนๆ ก็นอนยังเมาขี้ตาเมาอะไรอยู่เลยอะ พอลงมาใช่ไหม ก็รอให้เด็กรถอะไรย้ายกระเป๋ามาอีกคันใหม่เนาะ ผมก็เลยลงมารอขึ้นรถบัสคันใหม่ ทีนี้ระหว่างที่รอขึ้น มันก็จะมีเด็กรถ แต่ว่าเขาจะใส่ยูนิฟอร์มสีขาวของเขานะ แต่ว่าเราเพิ่งขึ้นรถบัสที่ประเทศชิลีครั้งแรกไง แล้วเข้าใจไหมเราเป็นต่างชาติ แล้วทีนี้มันถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องขึ้นรถบัสละ คนก็ไม่ได้ต่อแถวนะ มามุงกันบริเวณประตูทางขึ้นรถบัส รถบัส2ชั้นเนาะ บัตรอันเก่าอ่ะผมก็มีมันที่นั่ง 24 ทีนี้ผมก็งงว่ามันจะต้องนั่งอันเก่าไหม หรือว่าจะต้องนั่งอันใหม่วะ ทีนี้ระหว่างที่คนชลมุนกำลังจะขึ้นประตูรถบัสอะเพื่อนๆ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละ คนนี้แหละคือโจร ไม่ได้สูงมาก แล้วก็หน้าตาไม่แน่ใจว่าเป็นคนชิลีหรือว่าเป็นคนอพยพที่ไหนมานะเพื่อนๆ นั่นแหละฮะ เขาก็มองหน้าเรา พอมองหน้าเราปุ๊บ แบบว่าส่งสัญญาณว่าให้เราขึ้นรถอะไรแบบเนี้ย ให้เราขึ้นรถมาแต่แบบเนี้ย ผมก็คิดว่าเขาเป็นเด็กรถ นี่นะ เรื่องมันเกิดตรงนี้ เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าเราคิดว่าเขาเป็นเด็กรถ เราก็เลยโอเคเดินไปหา เพราะว่าเขาจ้องมาที่เราไง เราก็คิดว่าเขาเป็นเด็กรถ ผมก็เลยเดินตามไป ทีเนี้ยมันถึงเลขที่นั่งของผมอยู่ ขึ้นบันไดไปก็ถึงเลยนะ มันเลขที่นั่งของผม 24 เนาะ ผมก็เอ๊ะ มันจะต้องนั่งที่ใหม่เหรอวะ ทำไมเขาพาเราไปข้างหลังรถ ซึ่งรู้ไหมว่าทำไมเขาพาเราไปข้างหลังรถ เพราะว่ามันไม่มีคนตอนนั้น นี่คือเข้าทางมันหมดทุกอย่างเลยนะ มันแบบแพลนมาหมดทุกอย่างแล้วเพื่อนเป็นแบบมืออาชีพไง ผมก็เลยไปนั่ง ทีนี้พอไปนั่งใช่ไหม มันจะมีกระเป๋าของผมที่มันหายนั่นแหละกระเป๋าแบบนี้ The North Face เพิ่งซื้อใหม่ด้วย อันนี้คือซื้อใหม่แล้วนะ อันนั้นคือหายไปกระเป๋าแบบนี้ทรงนี้เลยแต่ว่าคนละสีเพื่อนๆ กระเป๋านี้ก็จะมีของสำคัญต่างๆ ทุกอย่างเลย กล้อง external memory card นะที่สต็อกวิดีโอ 2 อัน โทรศัพท์มือถือ Samsung เครื่องเก่า MacBook พวกสมุดธนาคารบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรของผมก็อยู่ในนั้นหมด อะไรอีกหูฟัง ซึ่งรวมๆทั้งหมดทุกอย่างนะ ที่ผมสูญไปเพื่อนๆประมาณ 130,000 บาท รวมทุกอย่างแล้วนะ ประมาณ 130,000 บาท คิดแล้วก็จุกนะครับผม พอผมไปนั่งเบาะใช่ไหม ปกตินะ ผมก็จะมากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าตรงนี้ เวลาผมเดินทางคนเดียวอ่ะ ผมจะต้องเอาไว้ข้างล่างอยู่แล้วไง <sighs> คิดแล้วก็นั่นแหละเจ็บใจ เพราะว่ามันย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ตอนที่เรา เที่ยวที่ประเทศเอกวาดอร์ที่เจ้าหน้าที่เขามาเตือนเราว่าห้ามเอาไว้ข้างบนนะให้เอาไว้ข้างล่าง ซึ่งผมน่ะ ประมาทเอง มันก็มาบอกว่าต้องคาด belt นะกระเป๋าเนี่ยเอาไว้ข้างบน มันบอกว่ากระเป๋าเนี่ยเอาไว้ข้างบน ซึ่งผมก็เอ๊ะยังไงวะมันจะเกรงใจอะไรแบบนี้นะเพราะเขาเป็นคนดีแบบมาช่วยเราอะไรแบบนี้เพื่อนๆ ทีนี้มันก็เอากระเป๋าของผมไปไว้ข้างบนใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็ยังมองตามอยู่นะ แล้วทีนี้มันก็บอกว่าคาด belt คาด belt ผมก็เลยหันไปแบบนี้เนาะก็มันก็เอาออกยากนิดนึงเพราะมันอยู่ข้างหลังนะ ผมก็อย่างนี้ พอ หันมา มันเดินไปแล้ว เดินจะลงบันไดชั้น2แล้วเพื่อนๆ ผมก็มาตึกคาดเข็มขัดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว เอ๊ะทำไมไอ้นี่มัน ก็เอะใจแล้วตอนนั้น เฮ้ เขาเป็นเด็กรถแล้วทำดีแบบนี้กับเราจังเลย แสดงว่ามันจะต้องขอทิป เห็นไหมยังคิดไม่ถึงนะว่าเป็นมิจฉาชีพ คิดว่าเขาจะมาขอทิปแน่ๆ พอสักพักไป ผมก็เริ่มเอะใจ มองขึ้นไปข้างบนแบบนี้ใช่ไหมเอ้า กระเป๋าเราหายไปไหน ก็เลยคาดเข็มขัดออกแล้วก็ลุกขึ้นมอง กระเป๋าหาย ตอนนั้นแหละเลยคิดได้ รองเท้าอะไรก็ถอดแล้วนะตอนนั้น ก็เลยวิ่งไป วิ่งแล้วก็บอกว่า ladrón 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 ภาษาสเปนก็คือโจรแบบนี้นะ พอลงไปแล้วมันก็สายไปแล้วอะมันหายไปแล้วอะซึ่งตอนนั้นใจหายวูบแบบวูบไปเลยอะเพื่อนๆเข้าใจไหม มันวูบไปเลยแบบเฮ้ยโดนแล้ว โดนแน่ๆ ยังไงก็หาไม่เจอเพราะว่าบริเวณสถานีรถบัสอะใหญ่แล้วก็มีคนรอขึ้นรถเต็มเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปหายังไงแล้วมัน มีตำรวจ2คนกำลังยืนคุยกับคนอะไรไม่รู้หรอกยืนคุยกันข้างหน้ารถบัส ไม่ไกลมาก ผมก็เลยวิ่งหน้าตื่นไปรองเท้าก็แบบไม่ได้ใส่นะ ก็เลยวิ่งหน้าตื่นไปบอกว่า ladrón บอกว่าโจร ขโมยกระเป๋า แล้วเราก็พูดภาษาสเปนไม่ได้ว่าจะแบบจะ คล่องนะเพื่อนๆ ผมก็บอกว่าโจรอ่ะขโมยกระเป๋า ของเรา แล้วทีนี้ไอเด็กรถกับคนขับรถเขาก็เฮ้ยอะไร ผมก็เลยบอกว่าโจรขโมยกระเป๋า แล้วทีนี้เขาเข้าใจผิด เขาคิดว่ากระเป๋าที่เราโดนขโมยอ่ะคือกระเป๋าใบสีม่วง เขาคิดว่าเป็นกระเป๋าใบนั้น ซึ่งกระเป๋าใบนั้นอ่ะเขาเอาไว้ใต้รถแล้วเขาก็พยายามอธิบายว่าไม่ได้หายกระเป๋า you ไม่ได้หาย กระเป๋า you อ่ะโดนย้ายเข้ามาไว้ข้างล่างรถนี้ ผมว่าไม่ใช่ มันเป็นกระเป๋าใบเล็ก ๆ ของผมที่เอาไว้ข้างหน้าแบบนี้ มันไม่ใช่กระเป๋าใบนั้น แล้วเขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเพื่อนๆเขาก็เลยแบบ ไปเปิด ข้างล่างให้ดูเนาะว่าที่เก็บกระเป๋านะว่าเฮ้ยกระเป๋าอยู่ตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นกระเป๋าของฉันที่อยู่ข้างหน้า โจรมันขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่าไม่ได้แล้ว ผมก็เลยต้องใช้ Google Translate แล้วก็อธิบายให้เขา ดู แล้วรู้ไหมว่าตำรวจทำอะไร พอหลังจากที่ผมบอกว่า ladrón ใช่ไหม ก่อนที่เด็กรถจะมานะ ตำรวจก็แบบวอแบบนี้ใช่ไหมวอวอ เหมือนไม่ได้กระตือรือร้นอะไรเพื่อนๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมก็ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไรยังไง ซึ่งมันเป็นคาบเกี่ยวกับเราเหลือเวลา ที่จะต้องรถออกนะไม่ถึง 10 นาทีด้วยมั้ง ประมาณ 5 นาที พอหลังจากเราก็แบบมองหานั่นนี่ใช่ไหม เข้าใจไหมว่าเราเป็นต่างชาติตัวคนเดียวที่มาเที่ยวประเทศ ชิลีประเทศเขาอ่ะเพื่อนๆ มันรู้สึกว่าเฮ้ยหันไปทางไหนก็ไม่มีคนช่วย หันไปทางไหนก็พึ่งใครไม่ได้อ่ะ เข้าใจอารมณ์ไหม มันเลยแบบเจ็บใจแล้วแบบจะร้องไห้มาก โดยเฉพาะเด็กรถอะไรแบบเนี้ย มันแบบเหมือนเขาไม่ช่วยอ่ะเพื่อนๆเขาไม่ช่วยอ่ะหลายคนบอกว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจ มันแจ้งไปก็เท่านั้นอ่ะ มันเหมือนแบบเรื่องเกิดแบบเนี้ยเป็นประจำเพื่อนๆ มันขึ้นอยู่กับความ มันไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ แต่จริงๆมันก็อยู่กับความประมาทของเราเนาะ ที่แบบว่าเชื่อใจคนมากเกินไป เปอร์เซ็นต์ที่จะได้คืน ก็คือ0แปล 0เอาไม่ได้คืนแล้วเพื่อนๆ พอเราไปนั่งปุ๊บ ขึ้นรถเสร็จแล้วใช่ไหม ปล่อยโฮเลย ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้ ไม่รู้ว่าร้องดังไม่ดังนะ แต่ว่าร้องไห้อ่ะ ผมแบบ ยังไงอ่ะ แต่ว่าในความโชคร้ายของเราที่โดนขโมยกระเป๋าไปนะฮะ ก็ยังมี สิ่งดีๆ ความโชคดีหลงเหลือให้ผมเหลืออยู่ เพราะว่าหลังจากที่ผมร้องไห้เสร็จใช่ไหม มันก็เริ่มได้สติขึ้นมาเนาะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ วิดีโอที่เราส่งไปให้กับคนทำซับ มันยังอยู่ไหม ซึ่งเพื่อนๆ ผม โชคดีมากๆ จำได้ไหมว่า เมื่อก่อนอ่ะ ก่อนที่จะเริ่มทริปเที่ยวอียิปต์ใช่ไหม ผมทำทุกอย่างเองหมดเลย วางแผนเที่ยวเอง ตัดต่อเอง ทำซับเอง ทำทุกอย่างคนเดียวหมด ผมไม่มีทีมนะฮะ หลังจากที่มีสติได้ใช่ไหม ผมก็เลยส่งข้อความไปหาคุณบี ขอเอ่ยชื่อนะฮะ คุณบีเนาะ นี่ข้อความนี้เลย ถามว่าคุณบียังเก็บ วิดีโอของประเทศโบลิเวียตั้งแต่ EP 3 ไว้ให้ไหม เพราะว่าผมอ่ะส่งวิดีโอไปให้เขาทำซับไว้ให้เพื่อนๆ ซึ่งบาปบุญผมตัดต่อวิดีโอประเทศโบลิเวียเสร็จหมดแล้วเพื่อนๆ ทำเสร็จหมดแล้ว EP 3 4 5 6 ประมาณ 4 EP นะ ยังมีให้เพื่อนๆได้ดูอยู่ ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณบีมากๆที่แบบ ไม่ลบไฟล์อะไรเราออกนะ ยังเก็บไว้ให้ นั่นแหละครับเพื่อนๆ ก็คือสรุป เราหายแค่วิดีโอสต็อกของเมืองอาตาคามาประเทศชิลีนะ ที่จะไม่ได้ดูครับผม แต่ว่าประเทศโบลิเวียเพื่อนๆได้ดูจนจบทริปเลย แต่ปัญหาก็คือ ไฟล์ที่ผม export ส่งไปให้กับคนทำซับอ่ะมันจะมีคุณภาพต่ำผมก็เลยชั่งใจว่าจะอัปโหลดให้ดูดีไหมเพราะว่ามันไม่ได้ชัดแจ๋วแบบว่าใครที่แบบดูในโทรทัศน์ก็อาจจะแบบภาพแตกอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยอยากมาสอบถามว่าเพื่อนๆ อยากที่จะดูต่อไหม หรือว่าจะให้ผม skip ข้ามไปเลยนะครับผม ก็ คอมเมนต์มาบอกผมนะถ้าดูในคอมในมือถือภาพมันไม่ได้แตกแบบไม่ชัดนะมันก็ยังชัดอยู่ชัดขนาดหนึ่งแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ good quality เหมือนเมื่อก่อนที่ผมอัพธรรมดานะครับผม ก็นะคอมเมนต์มา บอกกันว่าอยากดูต่อไหม <sighs> หลังจากนี้ผมก็จะ พยายามเที่ยวในเมืองที่คิดว่ามันน่าสนใจแต่ว่าคงไม่ได้พาเที่ยว ทุกเมืองแล้วก็ลงลึกเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับผมเพราะว่าบอกไว้ก่อนเลยผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มันเสียความรู้สึก ไปแล้วอเมริกาใต้ มันเสียความรู้สึกไปมากๆผมก็เลยคิดว่าก็จะพาไปแค่เมืองสำคัญนะหลังจากนี้เพื่อนๆ ก็ได้โปรดเข้าใจผมด้วยนะ ก็สรุปนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้บทเรียนราคาแพงครั้งนี้ อย่าไว้ใจคน คือสอนผมมากๆเลยอย่าไว้ใจคน หลังจากนี้คือถ้าใครที่แบบมาทำดีกับเราอะโดยเฉพาะคนที่แบบทำดี คนที่แบบมาทำดีกับเราแบบเกินควรอะเพื่อนๆเนี่ยคือต้องสงสัยไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ นั่นแหละหลังจากนี้ผมก็แบบได้เรียนรู้แล้วนะ ว่าเขาจะมาดีมาร้ายอ่ะ อย่ามาจับของของฉัน <laughs> ก็คือถ้ามาจะตีมือเลยบอกว่า no no อย่ามาจับของของฉันคือหลังจากนี้ผมเรียนรู้มากๆเลยนะว่า บางครั้งที่แบบถ้าเราเกรงใจหรือว่าไว้ใจใครมากเกินไปเนี่ย นี่แหละฮะสิ่งที่เราจะเจอก็เหมือนผมนี่แหละนะ มันมีมูลค่าที่เราจะต้องจ่ายเพื่อนๆก็หวังว่าบทเรียนครั้งนี้จะทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ ไปกับผมนะไม่มากก็น้อยนะครับผมว่ามาเที่ยวต่างประเทศ เนี่ยอย่าไว้ใจใครอย่าไว้ใจใคร ไม่ต้องไว้ใจใครเลยแค่เชื่อตัวเองก็พอนะฮะผมแล้วก็ระวังตัวให้มากที่สุดเนาะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะฮะที่ส่งกำลังใจมาให้ผมนะก็อ่านทุกคอมเมนต์อ่านหมดเลยแต่ว่า เรายังแบบเสียใจอยู่อะไม่รู้ว่าตาบวมไหมเนี่ยยังร้องไห้อยู่ <laughs> นะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เป็นห่วงแล้วก็ มีหลายคนบอกว่าถ้าอยากให้ช่วยอะไรเนี่ยสามารถบอก ได้เลยเดี๋ยวจะช่วยอะไรแบบนี้ซึ่งผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะฮะซึ้งใจมากๆ I really appreciate it แต่ว่าเพื่อนๆสามารถสนับสนุนแล้วก็ช่วยผมด้วยการไม่ข้ามโฆษณานะเวลาดูแล้วก็ช่วย support ผมไปตลอดนะครับผมลงวิดีโออะไรก็ช่วยกันดูนะหลังจากนี้ ผมเสียใจมากๆเลยนะ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ นี่แหละก็จะเป็นวิธีที่ช่วยผมได้มากที่สุดนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณก็ไม่มีคำไหนจะมาบอกแล้วก็ขอบคุณมากๆนะ หลังจากวิดีโอนี้ก็อาจจะได้ดู ประเทศโบลิเวียจนจบจนถึง EP 6 นะครับผมถ้าเพื่อนๆโอเคที่จะดูกับคุณภาพ วิดีโอที่แบบไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม ก็ขอให้เข้าใจด้วยเนาะ ขอบคุณอีกครั้ง บ๊ายบาย เสียใจนะครับผม แต่ว่าไม่แคร์เราต้อง move on ต่อ <laughs> Cheers เจอกันครับ